คุณผู้ชมคืออย่างนี้ถ้าว่าถึงอ่ะคุณอาถ้าว่ากันถึงเรื่องของสมุนไพร
เออ
ที่เป็นที่นิยมมากตอนนี้ถ้าพูดถึงสมุนไพรปั๊บคิด
ฟ้าทลายโจร
เก่งมากอีกอันนึง
กระชายขาว
ถูกต้องคุณผู้ชมคะและเมื่อสมุนไพรสองอย่างนี้เป็นที่นิยมอ่ามิจฉาชีพก็เล็งทันทีจ้ะ
อ่ะ อีกแล้ว
ก็เลยเกิดคดีนี้ขึ้นมา
ครับ
เป็นคดีที่หลายๆคนนะคะเป็นผู้เสียหายนะคะถูกฉ้อโกงจากการสั่งซื้อสมุนไพรก็เลยต้องแห่กันไปแจ้งความค่ะนี่นี่ค่ะผู้เสียหายวันนี้นะคะเดินทางมารวมทั้งหมดห้าคนด้วยกันเดินทางมาเพื่อแจ้งความกับปอทหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ อืม
อืม
ทำไมต้องมาแจ้งความกับกองนี้นั่นก็เพราะว่าการทำความผิดครั้งนี้เป็นการทำความผิดผ่านช่องทางออนไลน์
ครับ
อ่ะคืออย่างนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะสั่งซื้อกระชายขาวยันฮีผ่านทางกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่ง
อืม
ชื่อว่าฟ้าทลายโจรโรงพยาบาลยันฮีซึ่งกลุ่ม Facebook นี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเขาจะเปิดเป็นสาธารณะ
อืม ครับ
ครับ
ก็มีผู้ติดตามมีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าคน
โอ้โฮ เยอะนะ
สมาชิกอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทั้งประกาศขายของได้
ครับ
แล้วก็ประกาศบอกว่าอยากจะซื้อสินค้าได้ก็เรียกว่าก็อยู่ในแวดวงของคนที่สนใจสมุนไพรต่างๆกันคราวนี้ตัวผู้เสียหายคนแรกเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาอะไปสั่งซื้อกระชายขาวยันฮีจากผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งชื่อว่าออมสิน
อืม
อืม
ครับ
อ่ะก็สั่งไปสามลังเป็นเงินทั้งหมด
อืม
สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท
โอ้โฮ เยอะนะเนี่ย
อ่าพอสั่งเสร็จปุ๊บก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าคนขายเนี่ยเขาก็ส่งมาให้ดูว่านี่มีเลขพัสดุนะ
อืม
ตามปกติเวลาซื้อขายออนไลน์คุณผู้ชมคะพอเห็นเลขพัสดุแล้วก็แสดงว่าเขามีการส่งส่งของตาม
อืม
ใช
ปกติ
่
อ่ะสบายใจแล้ว
ครับ
ก็ผ่านไปแต่จู่ๆเนี่ยทางคนสั่งซื้อหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้สินค้าถึงไหนแล้วนะ
ครับ
ครับ
เมื่อไหร่จะได้รับนะ
อืม
ก็เลยเอาเลขพัสดุเนี่ยไปตรวจสอบ
อืม
พอตรวจสอบปั๊บอ้าวเธอไอ้เลขพัสดุที่ส่งมาไม่มีนะ
อ้าว
อ้าว
เอางงเลยลูกค้าหรือผู้เสียหายก็เลยโทรศัพท์ไปไปหาคนที่แบบติดต่อซื้อขายกันนะคะปรากฏว่าติดต่อไม่ได้
ครับ อ้าวติดต่อไม่ได้อีก
อ้าว
จบเกมแสดงว่าโดนโกงแน่นอน
โอ้โฮ
อันนั้นคือหนึ่งคดีอีกหนึ่งกรณีอันนี้ตัวละครหลายตัวไหนมีสามตัวละคร
อืม
อธิบายง่ายๆอีกหนึ่งคดีเนี่ยนะคะสมมุติว่าเป็นดิฉัน
อืม
อยากจะได้ฟ้าทลายโจรสักหนึ่งลัง
เออ เออ
อา
ดิฉันก็เลยไปโพสต์ใน Facebook นี่แหละบอกว่า
อา
เออ
อยากได้ฟ้าทลายโจรหนึ่งลังค่ะ
ครับ
คิง
อา
ติดต่อมาบอกว่าคิงมีฟ้าทลายโจรเอาไหมพี่หมื่นกว่าบาทประมาณรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมค่าส่งค่าอะไรด้วยเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
ครับ อา อา หนึ่งหมื่นห้าพัน
อ๋อ
กว่าบาท พี่สนใจไหม เห็นพี่ต้องการอยู่
สนใจมากค่ะคุณน้อง
คิงนำเสนอ
คิงนำเสนอ
อาก็เสนอได้ดิ
คุณไม่ใช่อ่ะเธอยังไม่เกี่ยวตัวละครอยู่นิ่งๆก่อน
อ๋อเหรออยากเล่นด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งก่อนยังไม่ถึงตาเธอคิงนำเสนอเสร็จปุ๊บดิฉันบอกว่าได้ขอเบอร์บัญชีมา
อ่า
อา
ดิฉันก็โอนตังให้คิงเรียบร้อยนะโอนเสร็จปั๊บคิงบอกว่าเดี๋ยวไรเดอร์จะเอาของมาส่ง
โอนเลย เออ
อา
ดิฉันนั่งรอปั๊บไรเดอร์เอาของมาส่งยังไม่ถึงตาเธอค่ะ
อยาก อยากแสดงแล้วอยากแสดง
นี่ก็อยากจะเล่น ไรเดอร์เอาของมาส่งอ้าวสบายใจจบข่าวแล้วสิได้ของแล้วนี่อ่าเสร็จปุ๊บกำลังจะมาชื่นชมกับสมุนไพรที่ได้ ไรเดอร์วกกลับมาห้านาทีไรเดอร์กลับมาบอกว่าขอของคืน
ทำไมอะ
เอ้า
อ้าวฉันก็งงอ้าวทำไมเอาของคืนอ่ะเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยเป็นของคุณไก่
อ่าคุณไรเดอร์คุณอยู่ไหนของผมทำไมยังไม่ได้
คุณไก่ เออคุณไก่น่ะเป็นคนส่งสินค้ามาแล้วคุณไก่บอกว่าคุณไก่ยังไม่มีเงินโอนเข้าบัญชี
เดี๋ยวก่อนนะคุณไปส่งให้คุณลิงได้ยังไงคุณต้องส่งให้ผมชื่อไก่
เธอเธอเธอไก่ฉันไม่ชื่อลิงฉันชื่อพุทธ
เออ
คราวนี้ฉันก็งงเดี๋ยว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 
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
ไก่คือใครอ่ะ
เออ
ฉันไม่รู้จักไก่
เออ
ตอนฉันติดต่อสั่งซื้อฉันสั่งซื้อคนชื่อคิง
เออ
เออ
แล้วสินค้านี่จะเป็นของไก่ได้ยังไง
แล้วโอนเงินมาให้แล้วนี่
ใช่
เออ
คุยไปคุยมาปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ คิงเป็นคนโทรไปหาไก่
อา
เออ
บอกว่าไก่ไก่ขอซื้อสินค้าไก่หน่อยให้ไก่น่ะส่งสินค้ามาให้พุทธเลยนะแล้วเดี๋ยวพุทธอ่ะจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้กับไก่
อา อ๋อสร้างเรื่องเหรอ
สร้างเรื่อง
คือคิงตัวละครสมมุติเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คิงคนนี้นะฮะเป็น
เออ
เออ
คนสร้างเรื่องว่าอยากอยากจะให้เอาของไปขายให้คนนี้หน่อยแล้ว
เข้าใจละ
ถูก
เดี๋ยวเขาโอนเงินให้แต่จริงๆแล้วเราได้เงินมาแล้ว
ใช่
พุทธโอนให้คิงไปแล้วไง
ฉันโอนให้คิงไปแล้วฉันก็เลยอ้าวฉันไม่รู้จักไก่แล้วอยู่ๆฉันจะไปโอนตังค์ให้ไก่ทำไมในเมื่อฉันโอนให้คิงไปแล้ว
โอ้โฮ
แกมันเลวแกมันคนเลวมาก
คุณอาเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวละครสมมุติ
จริง
เนี่ยแปลว่าคนนี้ร้ายสุด
ถูกต้องคุณผู้ชมเข้าใจไหมมันก็เลยกลายเป็นอ้าว
โอ้โฮ
เนี่ย
เออทำไม
โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะ
ทุกคนก็เลยต้องมามีคดีเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยทั้งห้าคนเนี่ยก็เจอกันคนละแบบสองแบบแต่โดยรวมก็คือเป็นการจ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้สินค้ามา
จ่ายเงินแต่ไม่ได้ของทำไงอะ
ตายละ เป็นหมื่นเลยนะ
หลายหมื่นเลยคุณอานี่แค่สองเคสนี่ปาเข้าไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเตือนกันว่า
เออ โอ้โฮ
โอ้
ในช่วงเวลาแบบนี้หลายๆคนก็กำลังต้องการทั้งฟ้าทลายโจรเอ่ยทั้งกระชายขาวเอ่ยเพราะต้องแบบเอ้ยวิธีการคุณอาเราทำไง
ครับ
ใจคอไม่ดีเลยอ่ะอยากกลับบ้านอ่ะ
ให้ไว้ใจอ่ะ อ่ะ
ทำไมอะคุณอา
เพราะว่าเพิ่งสั่งไส้กรอกหมูไปร้อยยี่สิบเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่สมุนไพรครับ
ได้
<laughs>
ให้เกี่ยวกับข่าวสักนิดนึงเรา
ไส้กรอกอีสานเหรอ
ไม่สั่งอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กลัวหมดเลยอ่ะ
ไม่แต่จริงๆอันนี้จริงๆต้องสมควรกลัว
อา
อ่ะมันมีเพราะฉะนั้นเราควรจะป้องกันระวังยัง
คุณผู้ชม
ใช่ครับ
ไงดีพวกเรา
คือถ้าจะว่าป้องกันระวังยังไงโดยส่วนตัวนะเราว่า
เออ
มันต้องกับคนที่ไว้ใจได้เปล่าคือรู้จักกันหน่อยไหมคุณอา
เออ ต้องพอเคยซื้อขายกันมาก่อน
ใช่
อืมๆอืมมัน
บ้างแล้วมันแบบ
ใช่
ต้องเช็ก
เงินมันเป็นหมื่นๆด้วยนะ
เช็กประวัติดูรีวิวว่าคนนี้เคยส่งสินค้าให้ตรงเวลา
อืม
เออเออ
ไหม ลูกค้า feedback มาเป็นยังไงไหม
อืม
โอ้
เช็กได้หนึ่งอย่างตรงนี้เบื้องต้นที่คิดเร็วๆได้นะกับเอาชื่อนามสกุลเขาไป search ในกูเกิลอีกทางหนึ่งได้ไหม
เหรอ
เวลาเขาลงเงี้ยบางทีเขาไม่ได้บอก
บางทีอะ
ลงชื่อปลอมเปล่า
ชื่อจริงไงเขาก็ใช้ชื่อปลอมไง
เออก็อาจจะเป็นแบบนั้นอีก
อืม
ชื่อย่อ
แม่แรงตายเลย
แรงใต้ทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วได้ยินว่าโอ้ผมไม่เอาชื่อจริงมาลงนะ
อารมณ์มันมา <laughs> กลับบ้านเลยคุณผู้ชม
โอ้โฮ
โธ่คุณผู้ชมแล้วเขาจะได้เงินคืนยังเนี่ย
คือตอนนี้ยังไงตำรวจก็กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไป
อ่ะ ขอให้ตามตัวได้เร็วๆนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะต้องจัดการตำรวจเก่งอยู่แล้วอยู่ที่ว่าตำรวจจะเริ่มลงมือเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
อืม ข่าวแหกโค้ง